มาเริ่มที่ท่าแรกกันก่อนนะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นเหมือนการดีดกีตาร์นะคะ เหมือนมือนึงเราจับกีตาร์แล้วมือนึงเป็นมือดีดนะคะ โดยให้เรานะคะโยกตัวเหยียบขวาเหยียบซ้ายเหยียบขวาเหยียบซ้ายแบบนี้นะคะทำทั้งหมด 30 จังหวะนะคะ โดยเริ่มที่ขาขวาก่อนนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่อนที่ร้องว่า ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับก็คือแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำแบบหน้าเหมือนร้อนอย่างเนี้ยนะคะ ก็ให้ทำมือพัดใส่ตัวเองนะฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับ ทีนี้อีหยังกันครับนะคะคำว่าอีหยังนะคะ ให้เราเอามือค้ำเอวแล้วก็ยื่นออกมาอีหยังนะคะคำว่ากันหันหน้าไปทางขวากันแล้วหันกลับมาครับหันกลับมาเหมือนเดิมนะคะอ่ะอีกรอบนึงนะคะฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกันครับโอเคไหมคะ อ่ะท่อนต่อไปมันจะร้องว่า ฮ้อนจนตับเจ็บจังซี่นะคะคำว่าฮ้อนก็คือไม่ต้องทำอะไรฮ้อน จนตับคำว่าตับให้เอามือมาตบที่อกนะคะ ตรงกลางอกนะคะฮ้อนจนตับ แล้วก็คำว่าเจ็บไม่ต้องทำอะไรเจ็บคำว่าจังซี่ให้แท็กอกขึ้นจังซี่ลงมานะคะอ่ะอีกรอบนึงนะคะ ตั้งแต่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนะคะ1 2 3ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับปึ๊บ อีหยังกันครับ ฮ้อนจนตับเจ็บจังซี่ เซตต่อไปนะคะ ให้เราโยกตัวไปทางซ้ายแล้วยกขาขวานะคะ มันจะเป็นลักษณะของการซ้ำขานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ1 1 อย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ โยกไปทางซ้ายก่อนนะก็จะเป็น 1 1 ตามด้วยยกขาซ้ายยกทางขวา 2 2 ตามด้วยขาขวาค่ะ 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 ถึง 7 ครั้งนะคะ แล้วก็จังหวะที่ 8 จะเป็นคำร้องที่ว่าเถียงนาก็คือให้ทุกคนใช้สเต็ปเท้านะคะ หมุนเท้าไปแต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันนะคะเราก็หมุนไปแบบนี้ตามที่เราทำได้ เท่าที่เราทำได้นะคะ เป็นฟรีสไตล์นิดนึง แต่ว่ามีเท้านะคะทุกคนค่ะ นั่นเองทวนอีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 ไป 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 เถียงนา
ทวน part ที่ 1 นะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับปึ๊บ อีหยังกันครับฮ้อนจนตับเจ็บจังซี่1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7เถียงนา ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าที่ท่อนฮุกเลยนะคะเบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้นะคะ ให้เรานะคะใช้มือขวานะคะตีเข้ามาแบบนี้นะคะกางมือออกนะคะกางนิ้วออกตีเข้ามาพร้อมกับขาเนี่ยก็ตบเข้ามานะคะตบขาเข้ามาแบบนี้นะคะเป็นจังหวะ1 2 3 4 5นะคะ1 2 3 1 2ช้าๆนะคะก็จะเป็น1 2 3 4 5แล้วก็1 2 3 4นะคะ1 2 3 4และแล้วก็จังหวะ5คือ5ตรงนี้นะคะ ทวนอันนี้อีกหนึ่งรอบ1 2 3ไป1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5เซตต่อไปนะคะมันจะคล้ายๆอันนี้นะคะแต่รอบนี้จะมีมือมาด้วยนะคะโดย มือชี้ลงไปแบบนี้นะคะชี้ไปขึ้นสูงก่อนชี้ขึ้นสูงชี้ออกข้างชี้ออกข้างและชี้ขึ้นสูงนะคะก็คือ1สูง2ข้าง3ข้าง4สูงนะคะโดยมือขวาก่อนนะคะก็จะเป็น1 1 2 2 3 3 4 4แล้วก็จังหวะ5ให้เอามือขึ้นมาไว้หูนะคะมือขวานะคะปุ๊บก็จะเป็น5 5แล้วก็จังหวะ6เอามือซ้ายค่ะปุ๊บ6แล้วก็จังหวะ7เอาขาเข้ามาชิดค่ะพร้อมกับอันนี้กำปั้นอันนี้แบลงนะคะปุ๊บเป็น7 8ขึ้นบนนั่นเองค่ะทุกคนขาทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3ไป1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6ตามด้วย7 8เซตต่อไปนะคะมือทั้งสองข้างเราจะจับกันประสานกันนี้แล้วก็เอาลูดขึ้นมาฝั่งซ้ายแบบนี้ในส่วนของสะโพกก็ลูดขึ้นนะเหมือนกันนะคะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะทำ4ครั้งก็คือ2มือเนี่ยจับเนี่ย4ครั้งนะคะป้าย1 2 3 4ทีนี้จังหวะที่5เป็นมือเดียวนะคะเป็น5 6 7 8ทวนอีก1ครั้งค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8และเซตต่อมานะคะก็ถ้าจะเป็นเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราจะหัน position มาด้านซ้ายด้านซ้ายจะออกมาหาท่านผู้ชมนะคะก็จะทำมาด้วยเดินมาด้วยนะคะก็จะเป็น1 2 3 4ไป5 6 7 8นั่นเองค่ะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8
ทวน part ที่ 2 นะคะ
1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 ตามด้วย 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 หลังจากฮุกแล้วนะคะ ก็จะร้องว่าอีหยังกันครับเสียงดังตับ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 ใช่ไหมคะ ตรงนี้อีหยังกันครับเนี่ยก็ยังคงเป็นฟรีสไตล์นะคะ แต่ละคนอีหยังกันครับเสียงดังตับ ให้เราเด้งเป็นจังหวะตามจังหวะเลย ตับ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  สัก5ครั้งนะคะ เสียงดังตับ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 อย่างนี้เลยนะคะ แล้วแต่ใครจะเด้งนะคะ เด้งได้หมดนะคะ เพียงแค่ให้เข้าจังหวะนะคะ อีหยังกันครับเสียงดังตับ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 ท่อนต่อไปจะร้องว่าโลกมันฮ้อนเจ้าหูบอโลกมันฮ้อน ให้เราชะโงกหน้ามาโลกมันฮ้อน ให้เรายื่นนำมาโลกมันฮ้อน ปึ๊บปึ๊บเหมือนเดิมนะคะ เจ้าหูบอโลกมันฮ้อนเจ้าหูบอ อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะไปทวนท่าเดิมนั่นเองนะคะ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7เถียงนา 1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6ตามด้วย 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 หลังจากฮุกที่2นะคะจะเป็นท่ารำนะคะ โดยให้เราจีบ ขึ้นแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมือแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นนะคะ พร้อมกับมีการเตะขาเตะขาแบบนี้นะคะ โดยเตะขาไปข้างหน้านับ1เตะขามาข้างหลังนับ2นะคะอ่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8ถึง8นะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8ต่อท่านะคะท่าต่อไปก็คือการเดินนะคะ แล้วก็เอามาด้านข้างแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือจีบหมุนออกจีบหมุนออกเดินด้านข้างเริ่มขาขวาก่อนนะคะ8จังหวะนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8หลังจากนั้นขึ้นบนค่ะ ยกมือแล้วขึ้นบน1 2 3 4 5 6 7 8นั่นเองค่ะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ท่าต่อไปนะคะ ให้เรายกมือนะคะ ตั้งวงข้างบนนะคะเหนือศีรษะขึ้นไปสูงสุดแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆตบลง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 นะคะ ทุกคนมือซ้ายเก็บไปที่ ข้างหลังจีบด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนหมุนกลับหลังผ่านทางขวานะคะทุกคนค่ะก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็จะไปรันซ้ำท่าทั้งหมดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แล้วจะมีจังหวะหนึ่งนะคะ จะเป็นบึดจำบึดจำบึดจำบึด กูจุกูจุกูจุกูอันนึงนะคะที่มันต่างเพื่อนนะคะ โดยให้เราตีมือขวาลงมาแบบนี้นะคะกำปั้นลงมาก็จะเป็น 1 แล้วก็ซ้ายค่ะ 2 แล้วก็ยกทั้งสองข้างนะคะ 3 4 นะคะทุกคน หลังจากนั้น 5 6 7 นะคะ ให้เราทำการ chest roll นะคะ จากซ้ายไปขวา ซ้ายหน้าขวาซ้ายหน้าขวาแบบนี้นะคะทุกคนใช้การเกร็งท้องช่วยนะคะ 5 6 7 แล้วก็จังหวะ 8 ก็ฮอปอยู่ที่เดิมนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคไหมคะ ทีนี้เราก็จะมีรอบที่ 2 คล้ายกันค่ะเหมือนกันค่ะ แต่จะต่างกันแค่จังหวะสุดท้ายนะคะ รอบที่ 2 ก็เป็นเหมือนกันนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 ขึ้นมานะคะ ฟึบขึ้นมาอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคไหมคะ 2 เซตนี้ก็ไม่ยากนะคะ
ทวน part ที่ 3 นะคะ
อีหยังกันครับเสียงดังตับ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 โลกมันห่อนเจ้าหูบอย1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7เถียงนา1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6ตามด้วย 7 8 1 2 3 4 5 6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  7 8 ถ้าทั้งหมดก็มีเท่านี้เดี๋ยวเราไปทวนทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะคะ
ทวน part ที่ 1 ถึง part ที่ 3 จบเพลงค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับปึ๊บ อีหยังกันครับฮ้อนจนตับเจ็บจังซี่ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7เถียงนา1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6ตามด้วย7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8อีหยังกันครับเสียงดังตับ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 โลกมันห่อนเจ้าหูบอย1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7เถียงนา1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6ตามด้วย7 8 1 2 3 4 5 6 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 7 8สำหรับใครที่อยากจะเต้นเพลงนี้นะคะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะก็ไปกดลิงก์แล้วก็ไปซ้อมเต้นใส่เพลงได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า